สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หนึ่งปีผ่านไปเร็วมากนะคะ บางคนยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ เหมือนหายใจเข้าหายใจออกหมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่มาเห็นคลิปนี้นะคะ อยากจะมีรายได้บนออนไลน์ครูภีมจะมาส่งต่อนะคะ ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่นะ เข้ามาในออนไลน์เราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะสร้างรายได้จริงๆนะคะ สามสิ่งนะคะที่เราจะต้องให้ความสำคัญมากๆเลยนั่นก็คือหนึ่งนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำก็คือให้เวลากับตรงนี้นะคะ ให้เวลากับออนไลน์ตรงนี้ให้มากที่สุดนะคะ เราไม่ได้ทำแบบไร้สาระเหมือนคนอื่นมอง เราตั้งใจจะทำเราก็โฟกัสตรงนั้น แล้วก็ตั้งใจจะทำให้เวลากับเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำเล่นๆ เราก็จะได้เล่นๆนะคะ กลับคืนไปเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้เวลาแล้วก็ข้อสองก็คือนะคะ การหาความรู้แล้วก็ทักษะนะคะ บางคนนะคะเข้ามาแล้วมีความรู้แล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ลงมือทำไม่ปฏิบัตินะคะ ก็คือไม่ได้เกิดทักษะขึ้นมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราไปเรียนรู้มาแล้วเราต้องฝึกทักษะด้วยนะคะ การที่เราจะเก่งในออนไลน์นะคะ ไม่ได้มาจากการที่เรารู้รู้รู้อย่างเดียวนะคะ เราต้องลงมือทำเพื่อที่จะให้เกิดการพัฒนาให้มีทักษะเพิ่มขึ้นไปในระดับต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่สามที่ครูภีมอยากจะบอกก็คือนะคะ เป้าหมายนะคะ เป้าหมายของเราต้องชัดเจนนะคะ โฟกัสด้วยนะ เป้าหมายก็คือเป้าหมายของเงินด้วยนะคะ เป้าหมายของเงินหนึ่งแหละนะคะ เป้าหมายของเวลาด้วยนะคะ ไม่ใช่เป้าหมายว่าอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น มันจะกลายเป็นความเพ้อฝันนะคะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่เราอยากจะทำนะคะ ว่าเราอยากจะหาเงินบนออนไลน์ เราจะต้องตั้งเป้าราคาค่าตัวตั้งราคาสินค้า ถ้าเกิดว่าใครมีสินค้าเท่าไหร่ แล้วก็ในเป้าหมายในระยะเวลากี่เดือนกี่ปีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะสามสิ่งนะคะที่ครูภีมอยากจะมาบอกเป็นจุดใหญ่ๆเลย จริงๆมันก็จะมีแยกย่อยออกไปนะคะ แต่ว่าเรานะคะเหมือนเขาบอกว่าติดกระดุมเม็ดแรกผิดมันก็จะผิดไปสามสิ่งนะคะที่เราจะให้ความสำคัญก็คือหนึ่งนะคะ ให้เวลากับสิ่งนี้นะคะ แล้วก็สองนะคะ เสริมทักษะให้ตัวเองเพื่อที่จะพัฒนานั่นก็คือการลงมือทำการหาความรู้มานั่นเองนะคะ แล้วก็สามนะคะ การตั้งเป้าหมายของเงินที่เราคิดว่าเราจะได้ แล้วก็ในระยะเวลาที่เท่าไหร่ด้วยนะคะ มันจะเป็นกรอบนะคะ ตีให้เราเดินทางไปสู่ความสำเร็จแล้วก็เกิดรายได้ขึ้นมาจริงนะคะ อยากจะทราบรายละเอียดนะคะ ต่อไปว่าควรจะทำอย่างไรแต่ละสเต็ปนะคะ ก็ติดตามในช่องของครูภีมได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะ เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็สร้างนะคะ ให้เรามองเห็นความสว่างฝากกดติดตามครูภีมไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ